สวัสดีจ้าวันนี้ล้างตัวพ่อพายนะ โดยควานต้านะครับ ควานต้าอาบน้ำให้พ่อพายเขาเรียกว่าล้างตัวล้างทราย เมื่อคืนเล่นทรายหนักไปหน่อย ก็ล้างตัวแล้วนะ ใครเนาะจะไปดูมุมกล้องให้ พีต้านะ สวัสดีจ้าตอนเช้าเช้า ล้างตัวแล้วนะวันนี้ โจชูงวงชูงวง ภาพประทับใจมาแล้วนะพ่อพายขี่ได้แล้ว อาการดีขึ้นแล้ว อาการเกรี้ยวกราดไม่มีแล้วนะ สบายสบายล้างตัวแล้ววันนี้ อ่าภาพพายภาพน่ารักน่ารักนะครับของพ่อพายนะครับจุ๊บมุจุ๊บมุ จุมุจุมุสวัสดีจ้าป้าถนอมมาดูนะครับดูดูดูพ่อพาย ดูพ่อพายเชื่อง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  ดูพ่อพายเชื่องเชื่องนะ หาเล่นน้ำเล่นน้ำ วันนี้เขาเรียกว่าล้างตัว ล้างตัวพ่อพาย เออขยายพอดีพอดีอ่าล้างตัวพ่อพาย นะครับ พอจะตั้งขึ้นใหม่ไม่ทันแล้ว คนตาตัดก่อนเลยอ่าดูกันยาวๆนะจ๊ะ อ่าเข้ามารัวๆรัวๆกิจวัตรประจำวันของพ่อพาย มีให้ยาให้อาหารให้กล้วยแล้วก็ล้างตัว เมื่อคืนเล่นทรายหนักฝนตกเป็นชื้นๆ พื้นเขาจะชื้นๆนิดๆฝนสาดนิดหน่อยไม่เป็นไร ชื้นนิดหน่อยก็ จะมอมๆไปหน่อยหนึ่งนะ อ่าพ่อพายเอาทรายสาดตัวเยอะไปหน่อยเมื่อคืนนี้ ตอนเช้าก็จะล้างตัว นะไว้อวดโชว์ให้นักท่องเที่ยวมาชม ความหล่อของพ่อพาย สวัสดีจ้าน้ำน้ำ morning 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 ตอนสายๆ ตอนนี้พ่อพายอาบน้ำอยู่นะ
น่ารักพ่อพายน่ารัก พายน่ารัก
ตอนเช้าเป็นการล้างตัวไม่ใช่อาบน้ำ อาบน้ำต้องถูซอก ฟอกให้สะอาดล้างตัวล้างทราย เขาเรียกว่าล้างตัว เมื่อคืนเล่นทรายหนักไปหน่อยมอมทั้งตัวเลย ตอนนี้กินก้อยกุ้งครับ ก้อยกุ้ง จอนนี่ซื้อกุ้งกุ้งสดๆมาก้อย
น่ารักขณะนี้เราอยู่ห่างจาก พ่อเอกอยู่ประมาณสัก หกเมตรถึงไหมประมาณนี้เนาะ
หนึ่งสองสามสี่สี่เมตรครึ่ง
สี่เมตรครึ่งนะครับสี่เมตรครึ่งไม่เกินห้าเมตร ก็ให้พี่น้องได้ชม
เดินมาตรงนี้แล้วด้วย
สวัสดีจ้า เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ของพ่อพาย ตอนนี้ล้างตัวพ่อพายนะจ๊ะ
ไม้เอ่ยผิวพรรณวันนะต่างๆก็ไปก็ใจ อืม งามสง่าเยอะก็ไปก็ใจ
พ่อเอกครับพ่อเอกมีความสุขไหม
ไอวงใจ
อ่า ก็จะมีน้องเพียว
จากใจ
ก็จะมีน้องเพียว เนี่ยก็เอากล้วยที่พี่น้องจากมีจิตเป็นกุศลที่ให้พ่อเอก
อืม
มาป้อน
น้องพี่เพียวกำลังฝึกหัดเป็น
ส่วนด้านบนก็ไม่ใช่ใครครับไอ้ข้างบนคนนี้หมวก
ควานช้าง
พระเอกของเรื่อง
ช่วยดูแลพ่อพาย
ส่วน
น้องพี่เพียวก็จะให้กล้วยแล้วก็
รองพระเอก รองพระเอกผู้หญิง ที่มีป้าเอก
ว่างๆเขาก็มีหน้าที่ไป
น้ำขวด
ไปเอาอะไรนะไปเขาเรียกว่า ไปเอาหญ้าเนเปียต้นกล้วย ประประมาณนี้ครับ กิจวัตรของน้องพี่เพียว
เห็นไหมพ่อเอกลุงบอกแล้วว่าเล่นกับลุงบ่อยๆก็จะได้โอ้ยอิ่มหนำสำราญ
ทั้งหมดช่องใหญ่
สิบเอ็ดช่อง แต่ว่าช่องสิบเอ็ดเนี่ยคนไม่ค่อยดูเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันเขาไม่ค่อยทำข่าว สามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยมีคนดูเยอะช่องแก่
อืมพอพายเอาหัวหนี ก็กิน เออ หมายห้าม ทอง
ยอด
เห็นไหมล่ะ
ยอด
มาถึงที่ไหนกามวงศ์
ยอดจริง ใช่ไหมโอ้ เห็นไหมดูด้านหน้าก็สี ฟูหมดเลย
เกิดที่ไหนแล้วกามวงศ์
ปากกามาวงไม่สวยตรงไหนอย่างนี้
ใช่
เออคนที่อาบน้ำให้พ่อพายเอกชัยไม่หล่อตรงไหนวงไว้ หนวดบิ่นหรือว่าหนวดขาดเป็นกระจุกหรือว่าเป็นหย่อมๆอะไรเอามาวงไว้ มาเราจะมาต่อเรือจะเอาเรือไปไหนไม่ต้องไม่ต้องเอามาที่นี่นะเรือ เขาเรือเขาเห็นนั่งเรือไปได้เขาจมนะครับ
สวัสดีจ้า
มาแล้ว โอ้พี่น้องมาเยอะเลย พี่น้องมีคนมาเยอะ
เสียงฟังฟังเสียงก่อสร้างนะจ๊ะ
ตาตาโตโตตาโตโตให้ลุงนนท์ โอ้ นะครับ โอ้โหพ่อโอ้ยพ่อมีความสุข เอาแฟนไหม พ่อนอนนอนลูกนอนโอ้โห
อ๋อ
สง่างาม
ไปฉี่ร่วงมาแล้ว
มีเป็นปีร่วม เอาพ่อเอกหูเป็นยังไง ไม่กระพริบเลยอ๋อฉี่แล้วพ่อเอาเอาเอา เอาแล้วฉี่ข้างหลังแล้ว
พายขอผลทุ่งนาหน่อย
เออไม่ได้ของทุ่งนาเลย
เข้าไปเอาดิ <laughs> เพื่อพายบอกเข้ามาเอาดิ <laughs> เพื่อไปคิดเดี๋ยว
อร่อยไหมพ่อ
พ่อพายสง่างามมากยิ่งใหญ่มาก
อ๋อพองพองไปยองใหญ่นะครับวันนี้
พวกเรารักพ่อพายนะจ๊ะ
ถ้ารักพ่อพายก็ต้องตื่นแต่เช้ามาเก็บอุจจาระของพ่อพายด้วย
กระเซ้าย่อแย่กันครับผมหยอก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 
นอนเฝ้าพ่อพายหลังคืนนะพ่อพายนอนกลนก็ก็ก็เลย
คืนนี้นะ
อืม
ได้แล้ว
ใช่พ่อพายหรือว่าตั้มก่อการดี
ผมเอง
ทางฝั่งฝั่งถนนก็ลุงนนท์เอง
รักจริงๆนะเธอนะ พ่อพายเหรอจ๊ะ รักบ้างไหมเธอ
พ่อเอกเอ้ย
รักฉัน สักหน่อย
มีความสุขไหมพ่อเอก
ที่เธอ อย่าปล่อยให้เธอ เธออยู่เดียวได้ พ่อพายทำตาแบบนั้นพ่อพายไม่ชอบก็บอกดีๆ เพราะพวกเรารักพ่อพายกระใจ
เที่ยวคือว่าเขาไปอาบน้ำให้สร้าง คือว่าเขาไป
วัว
หรือว่าท่านถึงเวลา บารมีว่าท่านหอดบ่เนาะ แล้วแย่ปล่อยให้ เป็นพระเอกคนเดียวมันบ่ได้มันต้องมีพระเอกหนึ่งพระเอกสองพระเอกรองบ่แม่นว่า หวานเรียบเป็นพระเอกคนเดียวมันมันก็บ่แม่นแหมเขาว่าลุงว่าเด้
โมแม่แล้วโมแม่แล
ตกมันอ้ยู่เขาบ่ตกมันเพี้ยวก็จะอาบให้
ว
แม่นแม่นบ่ฟองคือว่าถือบ่บ่แม่นเป็นพระเอกได้เจ้าของ
อยู่เนาะเพี้ยว
แก้วแก้ว
เด้
อืม
เราย่ำนึงก็จะบอกว่า แอบบอกคนอื่นว่าซั่น เนี่ยเนี่ยฉันบอกจริงๆมันก็จบไง มันไปต่อบ่ได้ไงถ้าบอกแบบ
ลองเบิ่งก็ได้
อืม
ได้พี่มันทุกคนเลยต่อตัวมันนี่
อืม
เที่ยวเข้าไปเที่ยว
เรียกว่าคนไม่รู้ไม่รู้หรอกคนรู้แล้วแทบช็อกเชื่อไหม
อืม
พ่อพายจ๋า
อ๋อ
พ่อพาย
เยี่ยวหยอดพวกนั้นปืดเท่ๆนี่เนาะ
แต่ว่าเที่ยวนี่มีวีรกรรมมันว่าเที่ยว ได้ยินว่ากระเด็นกระดอนไปสองสามเมตรเล่นวะ
เนี่ยมันเคยลงแล้วนะพ่อพายนะ
เที่ยวเที่ยวน่าจะ พ่อไฟไม่ไม่เอา พ่อไฟเอาควาญต้าคนเดียว
เอาหมดทุกคนนั่นแหละ
ดีแน่ เห็นไหมพอลุงมนแย่นิดเดียวเปิดโอกาสให้คนอื่นแล้ว
อ่าเปิดโอกาสแล้ว
เออให้คนอื่นเป็นพระเอกบ้าง
จ้าม เพลงแม่ปองสี
เติมน้ำเข้างวงครับเติมน้ำเข้างวง
โอ้โหแม่มายุคไหนเนี่ย
มัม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 
เมื่อกี้นั่นอยู่กับชมพู่เด้อ
ชมพูชมพูนะครับวันนี้ ชมพูชมพู เติมน้ำครับเติมน้ำครับช่วงนี้เติมน้ำครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่เธอเธอไม่ใช่พ่อพาย
โอ้ ฉีดล้างตัวเอง ฉีดล้างเองเลยฉีดล้างเองเลย
พ่อพายต้องสวยๆสง่างาม
น้ำไม่แรงไงพ่อฉีดเองฮะโอ้โห
ก็ไป คิดดูแน่ไม่แน่พี่น้อง
พ่อพายเดี๋ยวผมจะจัดการให้หมดเลยคนมาด่าพ่อพาย
เออ
ผมจะจัดการมันทุกวันเลย
จัดหนักเลยใช่ไหม
จัดเต็มระบบคาราเบล
เออ
พ่อพายบอกให้น้องน้ำมารักผมคนเดียวด้วยพ่อพาย น้องน้ำสวยมากเลยแต่ว่าแต่ว่าตะกองชอบแอบมองตะกองบอกว่าคนที่ผมของ
เอ้ยกีราคาได้เลย เป็นเรื่องเรื่องยาวเลย
พ่อพายพวกเราจะแยกกันตีกันเร็ว
วิ่งบนหนึ่งเวลาเลย
คุณอนันต์
เป็นไม่เป็นไม่กางเขนเลยนะฮะเป็นการขับมาเลย
พี่บุญมีบอกว่าลุงช้างอาบน้ำ นี่ถ้าว่าเราจะช่วยอุ้มพ่อพายอาบน้ำหน่อย
อ่า พ่อพายขอโทษอีกรอบอีกรอบ
คุณอนันต์บอกว่าเมื่อคืนฝันว่าพ่อพายกินใบไม้แต่ต้นไม้สูงมาก
น้ำเข้าตัวอีกรอบพ่อพาย
ธรรมดาช้างจะกิน ไม่ได้มันสูงมากแต่แต่ในฝัน บอกว่า พ่อพายยืนกินสบายสบายของพี่นนท์อะไรอย่างนั้น อ้าวแปลว่าก็ข่าวดีแล้วดิพี่น้องข่าวดีแล้วดิเนี่ย ใกล้วันแล้วมั้งเนี่ยฝันแบบนี้เนี่ย ก็แน่เราแบบ
วันนี้มาแล้วนะยอดนะ พ่อพายชอบพ่อพายชอบ
คุณจาจี ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อืม
พ่อพายพวกเราพวกเราจะไปสู่ใจจะได้ด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ จาจีบอกว่า หนูสนับสนุนค่ากาแฟให้ลุงนุ่นหนึ่งร้อยบาทขอบคุณมากขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยวันนี้รางวัลที่หนึ่ง
อิจฉาจริงๆเลยเจ้าอื่นเขามาสนับสนุน
ขอให้เงินไหลทองขอให้ทองไหลมาให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นเด้อ
พี่กองพี่กอง เราเรากลับบ้านกันเถอะไม่มีใครจะสนับสนุนเราเลย
น้องจาจี ดี
ใช่ใช่ใช่
สนับสนุนสนับสนุนแต่ลุงนนท์
ปลา
โอ้
ผมจะบอกพ่อพายพ่อพายกระจายมีคนสนับสนุนลุงนนท์พวกเราอิจฉา
<laughs> อิจฉากันเองซะแล้ว
พอเห็นหาลุงนนท์เต้องไปหา ตั้มก่อการดีบ้าง
พ่อพาย
วันนี้กินก้อยกุ้งเด้อ
พ่อพายบอกบอก เอฟ ซี หน่อยพ่อพายบอกว่าสนับสนุน
สุภาพิษมาแล้วจ้าสุภาพิษอาชนก
เออเดี๋ยวพี่ตั้มงอน
วันนี้กินข้าวกับก้อยกุ้งสดสด คั่ว
หันมาทางนี้ด้วย
คั่วกุ้ง
นะ
นี่ก็
ตา
ก้อยกุ้งสุก
ตั้มก่อการดี
คั่วกุ้งสุก
ลุงนนท์เลยเดี๋ยวนี้
คั่วเกลือกุ้ง
นี่ตาต้องตาแล้วพ่อพาย
กุ้งกุ้งฝอยครับกุ้งฝอย
พ่อพาย
แซ่บนั่นๆได้กินเถอะ แซ่บคักอยู่ มีแต่ขาวจะปิดกับสีข้าอยู่แล้วขาวบ่มีไหม
บ้างแล้วเอาไป ไปอีกแล้วโอ้ยอาย่อยอาย่อยวันนี้
พ่อพายขอกล้วยอันหนึ่ง
คือเห็น เหล่าหลวงปู่อยู่แต่ว่าหันจันเพิ่นลงโทษ นี่เนี่ยแก่เจ๊กๆที่ใครแม่เหรอวะเดี๋ยวต้องหาไว้แล้วมือหลัง
อ่าต้องชอบเพลง
ยามมีอาหาร ดิบๆอย่างเงี้ยต้องกงสักเปื้อดหนึ่ง
จะลุกไปแย่ฟัตต้าเป็นลูกเป็นหลาน
กงสักปืดหนึ่งถึงใจเลย สวัสดีครับน้องน้ำน้ำสวัสดีจ้า
อ้าว
กินแล้วข้าวกินแล้วกับก้อยกุ้งมาเนี่ย
แล้วจะนั่งไหมนี่จะให้พ่อเอกนั่งไหม
รัก
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวลุงมันเลยคลิปไลฟ์พอแล้วนี่พอแล้วเอาเรา
ขอรักสมัครใจ
อ้าว
ตู้อยู่ไหนอ่ะ
ให้สิบกว่านาทีพอวันนี้
พ่อบอกมาตั้งใกล้ๆลุงแหม
นั่นไง
อ๋อ
นั่งในเรือ
เขาใช้ไม้นะ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้กล้องเอาแล้วทำไมไม่เปิดอ่ะ
เขาใช้ไม้
อันไหนกล้องกล้องของใต้อยู่ไหน
ก็ นั่นนะตัวนั้นนะ
อันเนี้ย
อ่า
แล้วเปิด
ตั้งมันปิดไปแล้วไง ใช่
ได้ครับหนึ่งตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อมันแสบ
อ๋อ
อ๋อมันลบ
แสงมันลดเลย